คุณผู้ชมคะช่วงนี้ค่ะก็จะเห็นว่ามีกิจกรรมบันเทิงมากมายนะคะที่เพื่อการส่งน้ำใจไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติที่เนปาลค่ะจัดขึ้นอยู่บ่อยๆในช่วงนี้นะคะซึ่งก็มีอยู่งานหนึ่งค่ะชื่อว่างาน Play for Nepal งานนี้นะคะเขาเน้นไปที่การช่วยเหลือเรื่องของการฟื้นฟูบ้านและชุมชนอย่างยั่งยืนซึ่งก็ได้เหล่าศิลปินอาสามาร่วมช่วยเหลือกันอย่างคับคั่งค่ะ
ทุกทีคิดถึงฉันไหมคนเดียว คิดถึงแค่ไหนขอฟัง
เป็นครั้งแรกที่ณัฐ ศักดาทรได้ร้องเพลงฮิตของตัวเองคิดถึงดังๆคู่กับเจ้าแม่เพลงประกอบละครฟิล์มบงกชเชิญชวนผู้ที่สนใจให้ร่วมช่วยเหลือผู้ประสบภัยแผ่นดินไหวในงาน Play for Nepal ซึ่งตามสโลแกนของงานนี้เล่นด้วยช่วยเพื่อนสร้างบ้านหวังกระตุ้นให้สังคมไม่เพียงส่งน้ำใจไปเนปาลแค่ช่วงแรกแต่ระดมทุนฟื้นฟูบ้านและชุมชนอย่างยั่งยืนต่อไปจากนี้
ครั้งนี้ก็ก็เป็นสิ่งที่ดีมากเพราะว่ามันเหมือนไปช่วยฟื้นฟูเขาเรียกอะไรบ้านเรือน ซึ่งมันจะเป็นที่อยู่อาศัยที่เขาเรียกว่าอยู่อยู่กับเขาไปไปอีกระยะหนึ่งเลยอะไรเงี้ยครับแล้วก็เอ่อจริงๆก็หวังว่ามันจะไม่ใช่ไม่ได้เกิดขึ้นแค่วันนี้ คืออยากจะให้ทุกคนเนี่ยยังยังเขาเรียกอะไรอะติดตามสถานการณ์ แล้วก็ส่งแรงใจส่งแรงซับแรงอะไรต่างๆ ไปไปช่วยเหลือได้ต่อไปเรื่อยๆเพราะว่าเชื่อว่ายังไงมันต้องใช้อีกสักระยะแหละอืมกว่าจะกลับมาเป็นปกติเนี่ยครับ
ฟินรู้สึกว่าการที่จะบูรณะทุกอย่างที่มันเสียไปแล้วให้มันกลับมาค่ะบางทีมันต้องใช้เวลามันไม่มันไม่ใช่แค่แบบเทเงินไปตุ้มนึงแล้วมันจะจบอะไรเงี้ยคือมันคือมันต้องต้องมีระบบใหม่ ต้องมีความช่วยเหลือจากทั้งหลายทั้งความในเรื่องของความรู้ในเรื่องของการวางระบบ ในเรื่องของอะไรที่มันจะต้องระยะยาวกว่าที่เขาจะกลับมาแบบเข้มแข็งได้เหมือนเดิมเรื่องของจิตใจเรื่องของขวัญที่เสียไปหรืออะไรเงี้ยพี่พิมว่ามันมันหลายส่วนที่แบบมันต้องใช้เวลาค่ะก็ก็รู้สึกสนับสนุนองค์กรนี้ค่ะ
การประมูลเสื้อพร้อมลายเซ็นศิลปินคนโปรดเพียงไม่กี่นาทีก็เคาะราคาไปถึงหลักหมื่นบาทรายได้มอบให้มูลนิธิศูนย์ศึกษาที่อยู่อาศัยแห่งเอเชียซึ่งเป็นเครือข่ายสถาปนิกทำงานในชุมชนแออัด สิบเก้า ประเทศและเคยร่วมงานกับองค์กรพัฒนาในเนปาลมากกว่า ยี่สิบ ปีไม่เพียงมีแนวคิดสร้างที่อยู่อาศัยแก่ผู้ประสบภัยเท่านั้นแต่ยังมองถึงการจัดตั้งกลุ่มออมทรัพย์และการสนับสนุนข้อมูลเชิงสถาปัตย์เพื่อให้ผู้ประสบภัยสามารถสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนด้วยตัวเอง
ในระยะเวลาที่พอล่วงเลยผ่านไปสักพักเนี่ย บรรเทางานบรรเทาทุกข์มันก็จะลดความสำคัญลงและงานฟื้นฟู งานงานทำให้ชีวิตของชาวบ้านกลับไปใช้ได้ตามปกติเนี่ยมันก็จะเริ่มทวีความสำคัญ แต่ในขั้นนี้คนก็จะเลิกเลิกสนใจกันละ นี้เราเลยคิดว่า point สำคัญก็คือว่าวันนี้เราอยากจะปลุกให้คนเห็นว่ามันไม่ใช่แค่เฉพาะหน้า แต่มันมีเรื่องระยะกลางและระยะยาวด้วย
เพียงวันเดียวที่ Play for Nepal เล่นด้วยช่วยเพื่อนสร้างบ้าน จัดที่ลานพาร์คพารากอน ระดมเงินบริจาคได้ถึง หกแสนสองหมื่นสามพันเก้าร้อยห้าสิบแปด บาท จากแรงช่วยของนักร้องหลายค่ายและศิลปินอาสา พร้อมส่งมอบให้มูลนิธิศูนย์ศึกษาที่อยู่อาศัยแห่งเอเชีย